บนโซเชียลมีการแชร์ 4 วิธีง่ายๆ ในการปฐมพยาบาล อย่างอาการสำลักอาหารให้ยกมือขึ้น ตกหมอนให้ยกขามาจับนิ้วโป้ง เป็นตะคริวให้ยกมือสูงๆ และถ้าขาชาให้สะบัดมือ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาท และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อครับ 4 วิธีง่ายๆ ในการปฐมพยาบาลที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ที่แชร์มาทั้ง 4 เรื่องเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่มีความถูกต้องทางหลักวิชาการยังไม่ได้รับการพิสูจน์นะครับบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเร่งด่วนถ้าสมมุติว่าล่าช้าไปหรือทำผิดวิธีเนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้
คิดว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ใช้ในชีวิตจริงไม่ค่อยได้ประโยชน์ เพราะว่าในแต่ละข้อเนี่ยเป็นการทำที่รักษาได้ไม่ตรงจุดก็จะไม่ได้ช่วยในการแก้ปัญหา
ข้อแรกเขาบอกว่าเมื่อมีอาการสำลักอาหารให้ยกมือขึ้นแค่นั้นก็จะทำให้อาเจียนอาหารที่ติดคอออกมา
การสำลักอาหารคือมีสิ่งแปลกปลอมที่หลุดลงไปในหลอดลมนะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่สามารถหายใจได้หรือหายใจลำบากการช่วยเหลือคือต้องทำให้ความดันในช่องอกหรือช่องท้องเนี่ยสูงขึ้นเพื่อดันสิ่งที่อุดกั้นให้หลุดออกมาในที่แชร์กันว่ายกมือแล้วสามารถทำให้สิ่งแปลกปลอมหลุดมาได้ในความเป็นจริงคือเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าการยกมือไม่ได้ช่วยให้ความดันในช่องอกหรือช่องท้องเปลี่ยนแปลงครับ
และวิธีรักษาที่ถูกต้องเป็นยังไงครับ
เราจะใช้วิธีการที่เรียกว่าเทมลิชคือใช้มือข้างที่ถนัดกำเป็นกำปั้นและใช้อีกข้างหนึ่งเนี่ยกุมไว้นะครับแล้ววางไว้บริเวณใต้ลิ้นปี่ถ้าอยู่2คนผู้ช่วยโอบตัวคนไข้นะครับให้คนไข้น้อมตัวนิดนึงแล้วใช้มือดันบริเวณใต้ลิ้นปี่ในลักษณะที่ดันเข้าไปและขึ้นด้านบนเฉียงๆแบบนี้นะครับ ดันจนสิ่งแปลกปลอมหลุดออกมาส่วนในกรณีที่อยู่คนเดียวสามารถช่วยเหลือตัวเองได้โดยทำวิธีเดียวกันแล้วใช้มือไปค้ำกับสิ่งที่มันมั่นคงแข็งแรงเช่นขอบโต๊ะหรือขอบเก้าอี้ทำจนสิ่งแปลกปลอมเนี่ยหลุดออกมา
ข้อที่ 2 เขาบอกว่าเมื่อตกหมอนให้ยกขาขึ้นมาจับนิ้วโป้งของเท้าแล้วค่อยๆนวดหมุนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกา
ไม่จริงนะครับ สาเหตุมักจะเกิดจากการใช้งานกล้ามเนื้อเป็นเวลานาน ร่วมกับการนอนที่ท่าทางไม่ค่อยถูกต้อง ทำให้สรีระของศีรษะและต้นคอเนี่ยมันอยู่ในท่าไม่เหมาะสมเป็นเวลานานๆ อาจจะทำให้กล้ามเนื้อมันเกร็งมากจนตื่นเช้ามาก็มีอาการปวด การนอนตกหมอนเนี่ยเป็นปัญหากล้ามเนื้อบริเวณต้นคอ การที่เราไปทำบริเวณอื่นเช่นบริเวณขาบริเวณอะไรเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ในการรักษา
อาจารย์แนะนำวิธีดูแลร่างกายให้ไม่เกิดอาการตกหมอนครับ
การนั่งทำงานเราต้องจัดท่าให้เหมาะสมแล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่านั่งทำงานตลอด ตอนนอนหมอนที่ดีโดยทั่วไปเนี่ยเรายกกำปั้นมาหนึ่งแล้วก็วางท่าไปตรงระหว่างคางกับหน้าอกเราเวลานอนพยายามอย่าให้คางเรามาชนเยอะเกินไปหรือว่าให้มันเลยจากกำปั้นเยอะเกินไป
ข้อที่ 3 หากขาซ้ายเป็นตะคริวให้ยกมือขวาขึ้นสูงๆ เวลาขาขวาเป็นตะคริวให้ยกมือซ้ายขึ้นสูงๆ จะรู้สึกผ่อนคลายทันที
สาเหตุมีหลายสาเหตุมาก ตั้งแต่การใช้งานเยอะๆ อาจจะเราดื่มน้ำไม่เพียงพอ มีของเสียที่ยังคั่งอยู่ในกล้ามเนื้อในร่างกาย ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะตะคริวขึ้นมาได้ การรักษาก็ใช้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เป็นตะคริว ถ้าเป็นที่น่องก็ยืดกล้ามเนื้อบริเวณน่อง การที่จะไปยกมือ ในกรณีเป็นตะคริวที่น่องไม่น่าจะช่วยได้ประโยชน์
อาจารย์แนะนำวิธีป้องกันไม่ให้เกิดภาวะตะคริวบ่อยๆครับ
การออกกำลังก็ต้องมีการ warm up แล้วก็ warm down ทานอาหารให้ครบ5หมู่ดื่มน้ำให้เพียงพอแต่กรณีถ้าเป็นบ่อยๆเหยียดก็แล้วยังไม่หายอาจจะต้องมาตรวจที่โรงพยาบาลต้องดูภาวะเกลือแร่ผิดปกติในร่างกายอะไรร่วมด้วยหรือเปล่า
และข้อที่ 4 ถ้าขาซ้ายชาให้สะบัดมือขวาจากช้าไปหาเร็ว ส่วนถ้าขาขวาชาให้สะบัดมือซ้าย
จะเป็นอาการของพวกเส้นประสาทมีการกดทับของเส้นประสาทอาจจะมาจากตั้งแต่บริเวณกระดูกสันหลังหรือบริเวณที่ใกล้เคียงกับตรงที่ชาเบื้องต้นเนี่ยจะมียาที่ช่วยรักษาอาการเรื่องชาหรือว่าวิตามินบำรุงอาจจะพอช่วยเหลือได้แต่ที่สำคัญก็คือต้องมาหาสาเหตุก่อนว่าเป็นจากตำแหน่งไหนกันแน่การที่จะไปขยับแขนช่วยเป็นเส้นประสาทคนละจุดก็จะไม่สามารถรักษาอาการพวกนี้ได้แต่ถ้าคนที่ชามือชาเท้าอันนี้อาจจะเป็นภาวะอย่างอื่นเช่นเบาหวานและมีเส้นประสาทที่อักเสบเรื้อรัง
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่อง 4 วิธีง่ายๆในการปฐมพยาบาลที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
คนมีอาการก็อาจจะอาการไม่ได้ดีขึ้นได้เพราะนั้นขอบอกว่าข้อความเหล่านี้ไม่เป็นความจริงผมว่าไม่ควรจะแชร์ต่อครับ
มันไม่ค่อยมีความถูกต้องทางหลักวิชาการ และภาวะการสำลักอาหารเนี่ยเป็นภาวะสำคัญเร่งด่วนที่จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะแชร์ไปถ้าทำผิดๆอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้ครับก่อนจะแชร์ศึกษาให้ดีเพื่อให้เราชัวร์ก่อนแชร์
การรักษาที่ไม่ตรงจุดนอกจากจะไม่ทำให้อาการต่างๆหายดีขึ้นแล้ว อาจทำให้การดูแลอย่างถูกต้องทำได้ไม่ทันท่วงทีด้วยนะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตปัจจุบันมีจำนวนมากที่เชื่อถือไม่ได้ ดังนั้น ผู้ที่จะแชร์ต้องมั่นใจก่อนว่าข้อมูลที่เราจะแชร์เป็นข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์จริง
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม